พี่แล้ว กับไอ้ที่ของน้องเล็กอ่ะ ไอ้ของที่เล็กจะเอามาให้อ่ะ ฮะ
ของต๊อปพี่เล็กเองต๊อปจะสอบเสา
สอบเหมือนกัน
สอบเหมือนกันเล็ก ขอให้สอบได้ดีกว่า
ขอให้เหมือนกัน
ก็ครบ เบิกมาที่สว่างจะได้ไม่ยิงเสร็จ เฟรม
อันนี้เปิดแล้วมีเสียงไหม
มันไม่มีตรงไหนสว่างแต่มันอยู่นู่นที่สว่าง เฟรมไปที่สว่างสว่างไหมลูก จะได้ไม่ต้องโดนแฟลช
ดังเลย
ไม่เอากลัวตา
สวัสดีครับ
ของอ่ะ กินได้ยัง
ยังครับเข้าไปก็ใส่เลยเป็นเลย
ไปกินนะอย่าเอาไปค้างคืนนะ
ครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะข้าวผัดไม่เป็นไร กินข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่มี
ทำตัว ก็ได้ทาสีข้างใน ทำสวนข้างนอก
ครับ
ไม่ดาวก็บ้าน
เร็วแบต20%เลย
ก็ไม่รับก็คือแค่เขาก็เลย
แกทำร้ายแกไม่ยอมมาเว้ยแกไม่ยอมตาม
เขาก็ลง แต่ว่า แล้วเขาอะรอชั่วโมงแล้วรอ
ไม่ใช่ ไม่ไปแล้ว
ตอนนี้ หายไปไหนอ่ะ
กดหน้าจอก่อนเล่นไม่เป็นเหมือนกัน มันถ่ายเองนะ
จะรัวขนาดนั้น
สวัสดีครับ
ได้ละเดี๋ยวให้พี่เขาถ่าย
ไม่เป็นไรแหมแกเป็นพี่เราอีก
ใครจะถ่าย พี่ถ่ายมาถ่ายให้มาค่ะ
เราจะหายไป2 อาทิตย์
เราจะไปขอนแก่นแล้ว
ไปแก่นนครไปเลยแก่นนคร
เจมพี่ถ่ายเลยสิ
ครับ
มานะ เหมือนเดิม
กล้องไหนนะครับ
กดตรงไหน
กดตรงกลางอะค่ะนี่กดตรงเนี้ยค่ะ
ยิ้ม อีกรูปอีกรูป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้ปะ1 2มันมัว
โอ๊ย
ครับ
โทษเกือบไปแล้วเกือบโทษ
ครับ
โทษเกือบไปแล้ว
อะไรนะครับ เจ็บไหมครับโอ้
อ้าวมา
มาตรงไหน
โอเค
ไม่เป็นไร
โอเคได้
ช่างมันแสง มันโดนแสง
ตอนขี่รถมานึกว่ามาดูคอนเสิร์ต
ขี่รถ ขี่รถ
นั่งมอเตอร์ไซค์
ขี่รถอะไรมา
เอาฮะสาว
เนี่ยเฟรมมุมที่จอยยืนเนี่ยไม่ต้องแสงดี
เอ
ไอ้ว่า
จอย บอกเฟรมยืนมุมที่จอยยืนเนี่ยแสงดี ไม่เป็นเงาเลยหน้านี่ตรงที่จอยยืนอ่ะ
มุกแจ่ม
น้ำมันเหรอครับทางเครื่องบินเลย
ได้2,000มาแล้วเด้อ
ครับ
แต่เรื่องกินคุกกี้นะ
เปียกับแสงเหลือเกิน
พี่เต่ามาตามแล้ว
แล้ว AR ก็ค่อยกลับ
อ๋อได้ครับ